จะต่อหลังคาจอดรถเป็นเหล็กบีมแต่มันยื่นตั้ง3 เมตรนะ สวัสดีครับพบกับช่างโรจน์เหมือนเคยครับคลิปนี้นะเห็นข้างหลังแล้วนะครับแวบๆนะเป็นโรงจอดรถนะครับจะต่อออกมาจากตัวบ้านนะมันกว้างตั้ง5เมตร40นะครับลึกเข้าไปเนี่ย3เมตรบวกกับอีก5เมตร60นะครับไม่เล็กเลยนะครับแล้วดูมันไม่เล็กแบบนี้นะครับปัญหามันก็ไม่เล็กเหมือนกันนะครับที่สำคัญคือคุณพี่แกไปตอกเข็มเตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าปัญหาที่คุณพี่ส่งมาให้ช่างโรจน์ดูเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วตอกเข็มเอาไว้เนี่ยหน้าตาแบบไหนทำไมมันดูแปลกๆนะครับต้องฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดติดตามกด Subscribe ตรงนั้นนะครับปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับที่หน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็จะสามารถ inbox คำถามไปได้เหมือนอย่างพี่เปิ้ลนะครับส่งรูปส่งคำถามช่างโรจน์ก็แชทถามแชทตอบกันในนั้นนะครับจะได้มีข้อมูลกันเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่เปิ้ลครับแนะนำมานะอยากได้เป็นโครงหลังคาจอดรถนะครับมันไม่เล็กเลยนะครับกว้างเนี่ย5เมตร40นะครับลึกเข้าไปเนี่ย5เมตร60นะครับแล้วอยากได้ส่วนยื่นอีก3เมตรนะครับก็อยากได้เป็นโครงหลังคาเหล็กบีมนะแล้วก็ส่วนยื่นเนี่ยยื่นถึง3เมตรหรือเปล่านะครับถามช่างโรจน์มาแบบนี้นะครับมาดูรูปกันใกล้ๆหน่อยนะครับพี่เปิ้ลบอกว่าตอกเสาเข็มไว้แล้วนะแล้วก็เทถนนเนี่ยเทลานเนี่ยทับ footing ไปแล้วนะถ้าเราสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมี3จุดวะก็เลยถามพี่เปิ้ลไปในแชทนะครับว่าอีกจุดนึงเนี่ยพี่เปิ้ลบอกว่ากลัวว่ามันจะติดฐานรากของตัวบ้านนะครับก็เลยไม่ได้ลงเสาเข็มเอาไว้นะครับเป็นเสาเข็ม I15 นะครับหลุมละ2ต้นนะว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ต้องไปสำรวจอีกทีนะว่าไอ้2ต้นเนี่ยเวลาเราจะตั้งเสาไว้แล้วเนี่ยมันจะอยู่ศูนย์กลางของฐานรากหรือเปล่าอีกนะนี่คือปัญหาเลยนะครับแล้วก็ตอนตอกเสาเข็มเนี่ยก็คงผู้รับเหมาต่อก็ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเข้ามาตอกเนี่ยก็จะแบบว่าต้องตอกตรงไหนครับเจ้าของบ้านก็จิ้ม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 เลยนะครับก็ทิ่มไปตรงนั้นแหละที่ชี้ไว้นะครับก็คงจะไม่ได้แนะนำถ้าติดฐานรากบ้านติดตัวบ้านเนี่ยจะทำยังไงนะครับไม่ได้ขุดไม่ได้เปิดจนดูนะครับก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราจะตอกเสาเข็มเพราะงั้นถ้าเกิดว่าหาวิศวกรหรือช่างผู้รับเหมาที่มีความรู้หรือว่าสามารถแนะนำเพื่อนๆได้เนี่ยจะโชคดีมากนะครับถ้าเกิดว่าโชคดีหน่อยก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้นะครับส่วนยื่นเนี่ยอยากได้3เมตรนะครับแต่ช่างโรจน์แนะนำไปทีแรกเนี่ยประมาณไม่ควรเกิน50เซนถึง1เมตรนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้ยื่น3เมตรเนี่ยช่างโรจน์จัดให้3เมตรเลยนะครับโครงหลังคาเนี่ยมันก็จะดูเหล็กใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่าพี่เปิ้ลพอจะรับได้ไหมนะครับก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะเอาเป็นไอเดียนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าโครงหลังคามันใหญ่ขนาดนี้นะครับมันควรจะมีเหล็กสักขนาดไหนนะครับทำเพื่อการศึกษานะครับไม่ได้ ว่าเอาไปก่อสร้างได้เลยนะครับช่างโรจน์ก็ไม่ได้รับประกันนะว่ามันจะก่อสร้างได้จริงนะครับเสาเข็มเนี่ยใช้เป็นเสาเข็ม I15 นะครับตั้งใจจะกดที่4เมตรนะครับเอาแมคโครเล็กมากดนะคือว่าเอาแมคโครเนี่ยมันจะมีไอ้ช่วงนี้มันเป็นบุ้งกีของมันเนี่ยนะครับก็ใช้กดลงไปเลยนะกดลงไปในดินเลยนะครับหลังคาได้เป็นเมทัลชีทนะครับตั้งใจว่ากด4เมตรนะครับกดลงไปแค่3เมตรนะครับเหล็กเมตรหนึ่งก็ตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนที่เป็นลานจอดก็กดไว้ห่างๆกันนะครับคาดว่าน่าจะประมาณ2คูณ2นะครับแล้วก็เทลานปิดเอาไว้เลยเทคอนกรีตปิดไปเลยนะครับพี่เปิ้ลบอกว่าตรงเนี้ยไม่รู้จะทำยังไงนะก็ถ้าไปกดใกล้ๆกับตัวบ้านมันเนี่ยตอนเนี้ยนะครับพอพี่เปิ้ลเอาขนาดของโครงหลังคามาแล้วเนี่ยปัญหาคือพอไปตั้งกับตรงเสาเข็มเนี่ยมันจะตรงหรือเปล่านะมันไม่รู้ตรงศูนย์หรือเปล่านะครับแล้วก็ไอ้ตรงจุดแดงๆที่ยังไม่ได้กดเนี่ยพี่เปิ้ลบอกว่าช่วยแนะนำให้ทีนะครับช่างโรจน์ก็แนะนำอย่างนี้นะครับแนะนำให้เลื่อนมันออกมาข้างนอกเลยนะ ขยับออกมานิดนึงนะครับไปเปิดสำรวจใหม่นะแล้วก็อาจจะใช้พวกไมโครพายต่อนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะ i18 เนี่ยต้นนึงเนี่ยต่อกัน 8,500 7,500 ก็มีนะ 7,500 8,500 ก็มีนะครับผมว่าปทุมธานีเนี่ยไม่เกิน 8,500 นะใช้ i18 กดเอาก็ได้นะครับ4ต้นนี่ก็ไม่กี่ตังค์นะไหนกดดูซิ 8,500 นะครับคูณ4ต้นนะครับโอ้ย 34,000 เองจิ๊บๆนะครับพี่เปิ้ลนะให้เลื่อนออกมาเลยนะครับแล้วไปขุดสำรวจดูนะครับว่ามันจะเจอฐานรากบ้านไหมแล้วก็กดใหม่เลยนะครับตอกใหม่เลยนะครับตอกไมโครพายเลยนะมันจะได้ตรงศูนย์ตรงโครงหลังคาของเราที่อยากจะได้นะครับถ้าเกิดว่าจากไปตอกตรงนั้นเลยผมเสียดาย3ต้นนั้นนะครับถ้าเราจะเตือนไว้อย่างนี้นะในอนาคตนะครับเสาเข็มเราเป็นเสาเข็มสั้นนะครับพอน้ำหนักโครงหลังคากดลงไปนะครับแล้วก็จอดรถบ่อยๆนะมันทรุดนะครับพื้นแผ่นนั้นมันจะทรุดทั้งผืนนะครับพอมันทรุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันไปเจอฐานรากตัวบ้านนะครับมันก็จะไปเกยกับตัวฐานรากบ้านนะพอไปเกยแล้วเนี่ยตรงนั้นมันก็จะมีการกระดกนะครับมันจะมีการงัดขึ้นนะครับโครงหลังคามันก็จะเสยๆเงยๆนะครับพื้นมันก็จะหักพื้นมันจะแตกนะครับมันแตกแบบไหนนะครับย้อนกลับไปดูนะครับคลิปที่ช่างโรจน์รีวิวบ้านพังของตัวเองนะไอตัวที่เป็นพื้นลานจอดรถนะครับพอนานวันเข้าไปแล้วเนี่ยพื้นแผ่นที่เป็นลานจอดรถนะครับมันทรุดลงไปแล้วมันไปเกยกับฐานรากตัวบ้านนะครับมันจะหักมันจะแตกนะครับแตกมากแตกน้อยก็แล้วแต่ที่มันจะเกยมากเกยน้อยนะครับถ้ามันเกยน้อยๆมันก็จะบิ่นนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามันเกยมากมันก็จะหักเป็นแผ่นใหญ่หน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้หน่อยนะครับฝากเตือนไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าไปเจอกับฐานรากของตัวบ้านจริงๆนะงั้นช่างโรจน์แนะนำคือให้เลื่อนโครงหลังคาออกมานะครับออกมาจากข้างนอกข้างในก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ลงฐานรากใหม่ลงเสาเข็มใหม่นะครับจะได้วางโครงหลังคาได้อย่างมั่นใจนะครับเสา4เสามันจะได้มีฐานรากได้แบบเต็มๆนะครับก็สรุปอย่างนี้นะครับโจทย์ของพี่เปิ้ลนะโครงหลังคาที่จอดรถนะครับขนาด5เมตร40คูณ5เมตร60นะครับแล้วก็เอาส่วนยื่น3เมตรเลยนะมุงเมทัลชีทนะครับเป็นทรงโมเดิร์นนะครับงั้นตัวนี้น่าจะเทน้ำออกมาทางด้าน3เมตรนะครับตรงที่ปลายยื่นนะใส่น้ำหนักบรรทุกเข้าไปหน่อยนะครับน้ำหนักบรรทุกคงที่30กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็เป็นน้ำหนักบรรทุกจรอยู่ที่30กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแรงลมไม่ได้ใส่นะครับก็ดูว่าเป็นหลังคาโปร่งๆครับมันอาจจะมีเสยมีงัดนะครับอันนี้ต้องระวังนะแต่ว่าโครงหลังคาเราก็หนักอยู่นะครับไอการเสยการงัดอะไรเนี่ยมันก็อาจจะน้อยนะพอ ไปลองดูแรงปฏิกิริยาหน่อยนะครับพอมันยื่นเข้ามาข้างหน้าเนี่ย3 เมตรแล้วนะครับเสาหน้าเนี่ยมันจะรับน้ำหนักมากกว่าเสาหลังนะครับหลายเท่าเลยแหละนะครับช่างโรจน์ลองไปกดคือเลขดูแล้วนะงั้นก็เลยสมมุติให้เป็นลูกศรตัวใหญ่นะครับกับลูกศรตัวเล็กนะตัวเล็กก็มีน้ำหนักลงน้อยหน่อยนะครับแต่ตัวใหญ่ก็มีน้ำหนักลงมากหน่อยนะครับอันนี้ให้ระวังเรื่องการล้มมาข้างหน้านะเพราะว่าข้างหน้าเรายื่นมากนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยมันก็ถอยไป5 เมตรไงมันก็เลยอาจจะ balance ได้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าไปเปลี่ยนโครงสร้างหรือว่าเปลี่ยนเหล็กหรือไปเปลี่ยนขนาดขาของมันที่5เมตร60เนี่ยให้มันสั้นลงนะครับไอตัวน้ำหนักข้างหน้าเนี่ยมันก็จะลดลงแต่ว่าไอการลดลงของมันเนี่ยมันจะย้ายไปอยู่ข้างหลังแทนนะไอตัวข้างหลังที่มันเล็กๆลงเนี่ยเนื่องจากว่าสมมติว่าเราหุบขาเข้าไปนะครับงั้นเหมือนกับคนเรายืนขาแคบๆเนี่ยเรายืนขากว้างๆเนี่ยไอยืนขาแคบๆเนี่ยมันผลักนิดเดียวมันก็ล้มแล้วไงงั้นพอเรายืนขากว้างๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะช่วยกันประคองกันอยู่นะครับพอเรายืนขาแคบๆแล้วเนี่ยตัวด้านหลังจะมีปัญหานะมันจะมีปัญหายังไงคือว่าพอน้ำหนักมันโน้มมาข้างหน้าเนี่ยข้างหลังเนี่ยแรงมันจะกลับทางกลายเป็นแรงดึงได้นะถ้าเกิดว่ามันแคบมากๆนะครับไอการที่เป็นแรงดึงเนี่ยพอเกือบจะส่วนใหญ่เลยนะช่างที่มาทำเนี่ยนะครับจะใช้พุกเหล็กยึดพื้นให้เรานะครับยิ่งชายคามันยื่นมากๆเนี่ยไอ้พุกเหล็กเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเอาไม่อยู่นะครับมันอาจจะถอนได้นะไอการถอนมันเนี่ยมีหลายอย่างนะครับเช่นคอนกรีตที่พื้นแตกนะครับถ้าพี่เทพื้นกลบไปเนี่ยพี่หมดสิทธิ์เลยนะครับจะไปดูมันว่าฐานรากมันอยู่ตรงไหนนะครับพี่ก็อาจไปชี้ๆอยู่ตรงนี้มั้งตรงนี้มั้งนะครับแล้วเจาะลงไปเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงกับเนื้อของฐานรากจริงๆนะครับอาจจะอยู่แค่ผิวๆของพื้นคอนกรีตที่พี่เปิ้ลได้ไปเทดาดเอาไว้นะครับงั้นพอเราเจาะลงไปได้ไม่ลึกเนี่ย1พุกอาจจะถอนได้นะครับถ้าเกิดจะใช้พุกสั้นนะ2นะครับถ้าเกิดว่าข้างหลังเนี่ยขาหลังเนี่ยมันกลายเป็นแรงถอนไปนะครับกลายเป็นแรงดึงของขาหลังนะครับคือลักษณะที่เป็นแรงดึงเนี่ยมันจะคว่ำมาข้างหน้าเพราะว่าพี่เปิ้ลต้องการการสาดที่มันยื่นยาวๆนะงั้นพอมันยื่นยาวๆแล้วเนี่ยมันจะโน้มมาข้างหน้านะครับงั้นแรงถอนข้างหลังมันจะเยอะนะครับถ้าเกิดว่าพุกมันอยู่แต่คอนกรีตมันแตกก่อนนะครับมันก็จะล้มมาข้างหน้าได้นะอันนี้ต้องระวังไว้นะครับคือพื้นแตกมันก็ถอนพุกเหล็กสั้นมันก็ถอนนะครับต้องระวังนะอันนี้ก็ให้ดูนะครับเป็นเคสที่สมมติฐานขึ้นมานะซึ่งก็เคยเห็นนะคล้ายๆอย่างนี้นะครับคือว่าอยากจะประหยัดโครงสร้างอยากได้พื้นที่เยอะๆนะครับเสาต้นหนึ่ง2ต้นเสา4ต้นก็ไม่อยากจะตั้งอยู่ที่พื้นนะคือฝั่งหนึ่งติดกับตัวบ้านอีกฝั่งหนึ่งมาติดที่รั้วของตัวบ้านนะครับเป็นบ้านจัดสรรนี่แหละเห็นกันโดยทั่วๆไปเลยมองไปทางไหนเดินไปทุกหมู่บ้านมีทุกหมู่บ้านนะครับแบบนี้เคสแบบนี้นะครับนานวันไปนะครับใส่ไปทีแรกมันยังแข็งอยู่มันยังสวยอยู่เสร็จแล้วรับตังค์ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันจะอยู่กับเราตลอดนะงั้นรั้วบ้านเนี่ยเคยบอกไว้ได้หลายๆคลิปนะครับว่าตัวมันเองก็แย่อยู่แล้วนะครับอย่าเอาอะไรไปฝากกับตัวมันนะครับอย่าเอาหลังคาไปฝากอย่าเอากระถางต้นไม้ไปวางอย่าเอาอะไรอะที่มันหนักๆเข้าไปวางไปเสริมมันนะครับตัวมันเองเนี่ยมันจะทรุดไปพร้อมกับถนนนะครับตัวรั้วบ้านเนี่ยนะเพราะว่ารั้วบ้านเนี่ยอย่างมากอะตอกเข็มไว้แค่เป็นเข็มสั้นเข็ม I15 หรือว่าอาจจะเป็นเข็มกลวง 15 ก็ได้นะครับเข็มสั้นเนี่ยมันจะทรุดไปตามดินอยู่แล้วนะครับเพราะดินมันมีความเหนียวมันมีความฝืดจับมันไว้นะครับพอดินมันทรุดไปเนี่ยมันก็ดึงเสาลงไปด้วยงั้นรั้วเราก็ทรุดลงไปด้วยนะครับพอทรุดไปแล้วมันเกิดอะไรหลังคามันจะเอียงแบบนี้เลยนะครับไอตัวเส้นปะปะเนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่เส้นปะปะนะครับแล้วพอเสามันทรุดลงไปแล้วเนี่ยหลังคาเรามายืดตามเสานะแล้วก็เสาของหลังคาที่มาวางกับตัวบ้านเนี่ยมันก็ไปยืดตามนะมันไม่ได้เจริญเติบโตไปพร้อมกับต้นไม้หรืออะไรนะฝนตกทุกวันมันไม่ได้งอกตาม ฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นพอรั้วมันทรุดลงไปนะครับมันจะเกิดแรงถอนแรงเฉือนตรงนี้นะครับมันจะเป็น2แรงเลยนะที่ตัวบ้านนะครับตรงนี้ก็จะถอนออกนะครับแล้วก็เฉือนลงมาด้วยนะงั้นตัวบ้านก็จะเกิดการเสียหายนะตรงรั้วบ้านนะครับตรงนี้มันจะเกิดการแตกตรงนี้นะครับเฉือนออกไปเลยบิ่นออกไปเลยนะครับทั้งตัวทับหลังเอยหรือว่าตัวเสาของรั้วเอยนะครับให้ดูเป็นรูปตัวอย่างนะครับไม่ได้ว่าจะ เอามาซ้ำเติมอะไรกันนะครับตัวนี้นะครับคือเอาเสาของตัวหลังคาที่จอดรถนะครับมาวางอยู่กับตัวรั้วนะครับตัวทับหลังรั้วตัวเสารั้วนะครับวันดีคืนดีเนี่ยตัวรั้วเนี่ยมันทรุดลงนะครับตัวรั้วมันทรุดลงไปนะครับมันก็จะดึงตัวหลังคามาด้วยนะครับมันดึงจนตัวคอนกรีตเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับพอมันดึงลงเนี่ยคอนกรีตมันเกิดแรงดึงที่ตัวคอนกรีตนะครับงั้นคอนกรีตเนี่ยมันไม่สามารถรับแรงดึงได้ดีนะมันรับแรงดึงได้เร็วมากนะครับงั้นคอนกรีตเนี่ยพอมันเกิดแรงดึงมากๆนะครับพอรั้วมันทรุดลงเนี่ยพุกมันก็จะถอนขึ้นพอถอนขึ้นเนี่ยคอนกรีตมันเกิดแรงดึงพุกเนี่ยมันพยายามที่จะยึดคอนกรีตอยู่นะครับมันก็เลยดึงคอนกรีตที่เป็นทับหลังส่วนหนึ่งเนี่ยหลุดลงมาด้วยไอ้รั้วเนี่ยมันก็เลยแตกออกนะครับมันก็เลยเฉือนออกบิ่นออกไปเลยนะครับอันนี้มันสุดความสามารถของพุกกับคอนกรีตมาแล้วนะครับไอตอนที่ช่างมาติดตั้งเนี่ยมันก็ยังสวยๆอยู่นะครับช่างจะติดพุกตัวใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้นะถ้าติดพุกตัวใหญ่กว่านี้ก็หมายความว่าต้องเอาสว่านตัวใหญ่เนี่ยเจาะลงไปที่ตัวรั้วนะครับเจาะดีไม่ดีเนี่ยเกิดว่าตรงนั้นเนี่ยคอนกรีตมันเทไว้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวรั้วมันก็จะแตกนะครับถ้าเกิดว่ารั้วมันแตกเนี่ยช่างที่มาติดหลังคาเนี่ยก็จะเดือดร้อนอีกนะครับช่างก็เลยต้องติดได้แค่ตัวเท่านี้นะครับมันก็อาจเป็นแค่ตัว M8 M10 M12 นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางครับมันก็ตัวเล็กๆสั้นๆนะครับยิ่งตัวเล็กพุกมันก็ยิ่งสั้นเพราะว่ามันรับกำลังได้แค่นี้พุกมันเลยสั้นแค่นี้นะครับอันนี้มันก็เป็นอันตรายนะครับเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าไอการต่อเติมบ้านการต่อเติมโครงหลังคาเนี่ยขอร้องนะครับตั้งเสามันนะครับอย่าไปฝากกับตัวบ้านอย่าไปฝากกับตัวรั้วบ้านนะครับถ้ารั้วบ้านเราไม่ติดกับรั้วบ้านใครก็ดีไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรั้วร่วมเนี่ยโอ้ยมันจะเดือดร้อนทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าเราจะลดแรงถอนที่ขาหลังในกรณีที่หลังคาเป็นลักษณะคล้ายยื่นๆออกไปอย่างนี้นะครับก็แนะนำอย่างนี้นะครับก็ควรจะตรวจสอบฐานรากด้วยนะครับว่าฐานรากของเราเนี่ยแข็งแรงไหมนะครับการเจาะยึดเนี่ยระยะฝังได้ไหมนะครับไอระยะฝังได้ไม่ได้เนี่ยมันต้องไปดูแรงปฏิกิริยาที่ลงที่ฐานรากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเสาเราเนี่ยเป็นแรงกดตลอดเวลาก็โชคดีไปนะครับถ้าเกิดว่ามีแรงถอนบางเวลานะครับอันนี้ต้องไปตรวจสอบนะครับว่าระยะฝังพุกเหล็กของเราเนี่ยมันได้ไหมนะครับที่ช่างโรจน์แนะนำไว้หลายครั้งนะครับคือว่าตอนที่เราหล่อฐานรากเนี่ยให้เตรียมเพจตีนเสาเอาไว้นะเพจตีนเสาเนี่ยก็จะเป็นพวกเหล็กหนาๆหน่อยนะครับเป็นแผ่นใหญ่ๆนะแล้วก็มี flat bar เชื่อมติดเอาไว้หรือเพจเล็กๆเชื่อมติดเอาไว้นะครับแล้วก็มีเหล็ก dowel เนี่ยเชื่อมที่เพจเหล็กชิ้นเล็กๆที่อยู่ที่ใต้เพจนะครับไม่ใช่ว่าดัดเหล็กมาโค้งๆมาเลยนะครับแล้วก็เอาไปเชื่อมเอาเหล็กเส้น dowel เนี่ยไปเชื่อมที่เหล็กตีนเสานะครับอันนั้นไม่ดีนะไอ้ตรงที่เหล็กไปดัดตรงนี้นะครับมันจะเกิดรอยร้าวแคกๆเขาเรียก hair crack นะครับเป็นเส้นเล็กๆเรามองไม่เห็นหรอกนะครับถ้าเกิดเรามองเห็นแล้วเนี่ยนั่นคือมันเลวมากแล้วนะถ้าเกิดเรามองไม่เห็นเนี่ยมันก็เลวน้อยหน่อย <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่เร็วมากแต่มันเร็วน้อยหน่อยนะครับไอ้กรณีที่เราไปดัดเหล็กแล้วไปเชื่อมที่ตีนเพจนะครับพอมันเกิดแรงถอนแล้วเนี่ยแรงถอนตัวนี้นะครับมันจะไปทำให้รอยแตกเล็กๆมันจะขยายใหญ่มันก็จะเกิดการแตกการขาดตรงนั้นได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามันไม่หักไม่แตกนะครับอุปกรณ์ฝังยึดควรที่จะเชื่อใจได้นะควรที่มีมาตรฐานหน่อยครับการลดระยะยื่นเพื่อลดแรงถอนที่เสาหลังอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับเพิ่มน้ำหนักถ่วงที่เสาหลังทำไงได้บ้างนะครับเช่นไปเชื่อมหนวดกุ้งไว้ที่เสานะครับแล้วก็หล่อคอนกรีตเอาไว้นะครับไอ้หนวดกุ้งนี่แหละมันจะทำให้คอนกรีตเนี่ยยึดกับตัวเสานะครับคอนกรีตเนี่ยไม่สามารถที่จะยึดกับเหล็กที่เป็นแผ่นใหญ่ๆได้นะมันต้องหาอะไรมายึดมันนะครับงั้นหนวดกุ้งนี่แหละนะครับอาจจะเสามี4ด้านใช่ไหมอาจจะเชื่อมทั้ง4ด้านเลยนะครับแล้วก็ดัดให้มันเป็นตะกร้อไว้นะครับแล้วก็เข้าแบบหล่อเป็นคล้ายๆกับคอนกรีตหุ้มตีนเสาหุ้มขาเสานะครับให้มันถ่วงเอาไว้หน่อยนะไอการถ่วงเท่าไหร่เนี่ยถ้าจะเอาลึกกว่านั้นนะครับอาจจะต้องไปดูแรงปฏิกิริยานะครับว่ามันมีแรงถอนขึ้นเท่าไหร่แล้วก็หล่อตุ้มคอนกรีตไว้ให้มันเท่ากับแรงถอนนั้นอันนั้นก็ทำได้นะการเปลี่ยนระยะยื่นเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนระยะเสาเปลี่ยนขนาดของโครงสร้างอันนี้ต้องตรวจสอบทุกกรณีนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยไงว่าถ้าเกิดว่ามันลดขนาดหรือเพิ่มขนาดไปเนี่ยมันจะเกิดแรงถอนมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับเอามาจัดทรงดูนิดนึงนะครับพอได้ขนาดมาแล้วศึกษามาเบื้องต้นแล้วนะครับขนาดของพี่เปิ้ลเนี่ยต้องการด้านกว้างเนี่ยอยู่ที่5เมตร40นะครับแล้วก็ด้านลึกของช่วงเสาเนี่ย5เมตร60นะครับความสูงเนี่ยพี่เปิ้ลไม่ได้บอกมานะครับช่างโรจน์ก็เดาๆว่าสักประมาณ3เมตรแล้วกันนะครับส่วนช่วงยื่นเนี่ยก็ยื่น3เมตรเหมือนกันนะความลาดเอียงของหลังคาเนี่ยใช้เมทัลชีทนะครับก็ 3-5 องศาได้นะครับก็จะดูแบนๆเลยนะด้านกว้าง5เมตร40นะครับอันเนี้ยอาจจะจอดรถได้สัก4คันเลยนะครับความสูงเสาที่3เมตรนะครับด้านข้างนิดนึงนะก็จะเห็นว่าช่วงยื่น3เมตรเนี่ยมีพื้นที่พอสมควรเลยนะครับโอ้3คูณ 5.4 ช่วงหน้าเนี่ย16 ตารางเมตรเลยนะครับดูด้านบนนะครับก็จะมีช่วงเกยกันอยู่ของหลังคาตัวบ้านกับหลังคาที่จอดรถนะครับหลังคาตัวบ้านเนี่ยมันจะยื่นอยู่ประมาณสัก 50 ถึง 100 เซนติเมตรแล้วนะครับก็ต้องบอกไว้ในคลิปนะครับว่าโครงสร้างที่กดคลิปช่างโรจน์นะครับทำการศึกษานะครับก่อนก่อสร้างก่อนที่จะไปดำเนินการก่อสร้างนะครับก็ควรจะมีผู้ที่รับผิดชอบในการก่อสร้างนะครับรับผิดชอบแบบด้วยนะครับควรจะไปปรึกษาวิศวกรผู้ออกแบบนะครับอีกครั้งนะแล้วก็ในระหว่างการก่อสร้างนะครับก็ต้องมีผู้ควบคุมการก่อสร้างด้วยครับเพื่อความปลอดภัยของพี่เปิ้ลหรือเพื่อนๆเองนะครับเสาก็อาจจะเป็นเหล็ก HBM นะครับขนาด 250 คูณ 125 ความหนาเอวอยู่ที่ 6 นะครับความหนาปีกอยู่ที่ 9 นะครับการหันหน้าของเหล็ก HBM นะครับก็ดูเป็นแบบนี้นะครับด้านยาวมันเนี่ยเอาให้เข้าไปทางตัวบ้านนะครับด้านปีกก็หันด้านหน้าตัวบ้านนะครับด้านเอวก็หันไปด้านข้างตัวบ้านนะครับเสจันทันก็เป็นเหล็กขนาดเดียวกับเสาเลยนะครับได้มาขนาดพอดีกันเลยนะครับเพราะว่าดูเล็กกว่านี้แล้วมันก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวมันจะแอนตัวเยอะเกินไปนะครับเพราะช่วงยื่นของพี่เปิ้ลเนี่ยยื่นตั้ง3เมตรนะครับเสเนี่ยรัดหัวเสาทั้งหมดนะครับให้มันเป็นกรอบแข็งๆเลยนะครับช่วงยื่นออกมาเนี่ยก็3เมตรนะครับก็เป็นเหล็ก HBM 250 คูณ 125 นะครับก็หน้าเหล็กอันนี้ช่างโรจน์ดูมันเป็นสีดำหน่อยครับก็เลยไม่เห็นหน้านะครับมันจะหันหน้าแบบนี้นะครับแปนะครับเป็นเหล็กใหญ่นะครับเป็นเหล็กรางน้ำเลยนะครับ150x 75ความหนาเอว 6.5 ความหนาปีก 10 มิลนะครับเพราะช่วงกว้างของพี่เปิ้ลเนี่ย5เมตร40นะครับเป็นเหล็กบางเนี่ยมันจะดูไม่สมศักดิ์ศรีนะครับเดี๋ยวมันจะแอ่นกันไปนะครับห่างทุกๆ 1 เมตรนะครับตัวแปเนี่ยก็จะเป็นตัวไฮไลท์ส้มๆนี้นะครับคือตัวที่เป็นรัดหัวเสานี่จะเป็นอาเสนะครับช่างโรจน์จัดไว้ให้ที่แบบว่าให้ดูหลังคาดูแบนๆนะครับงั้นระดับของตัวหลังแปกับตัวจันทันเนี่ยมันอยู่ระนาบเดียวกันนะครับมันก็เลยลดแปไปได้ 2 ตัวนะก็คือใช้ตัวอาเสเนี่ยเป็นตัวแปไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับหันตัดมาให้ดูนะครับตัวอาเสกับตัวแปเนี่ยตัวจันทันเนี่ยอยู่ระนาบเดียวกันเลยนะครับหรือด้านหลังเนี่ยให้เท่ากันเลยนะครับหลังคาพี่เปิ้ลจะดูอารมณ์แบนๆเลยนะความหนาของหลังคาของพี่เปิ้ลเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณ 35-40 เซนเท่านั้นนะครับได้อารมณ์แบนๆเลยนะครับเมทัลชีทอยู่ที่ 55 ตารางเมตรนะครับด้านข้างเนี่ยถ้าไม่ชอบเป็นหน้าเป็นเหล็กซีเปิดๆก็อาจจะใส่เป็นเชิงชายปิดรอบได้อีกทีนะครับเดี๋ยวมาชมวิดีโอ 3D Animation กันนิดนึงนะครับช่างโรจน์อาจจะไม่ได้โชว์ทุกมุมนะวิดีโอ 3D Animation เนี่ยมันก็จะหมุนไปรอบๆนะครับอาจตัดทางนั้นทางนี้มาให้ดูนะครับจะได้เข้าใจจะได้ดูอารมณ์ของโครงสร้างมากขึ้นนะครับว่าเวลามันหมุนแล้วเนี่ยเวลามันอยู่ตัวบ้านแล้วเนี่ยดูหลายๆมุมแล้วเนี่ยอารมณ์มันเป็นแบบไหนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดติดตามกด subscribe ตรงนั้นนะครับปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ช่างโรจน์นะครับที่หน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์กดถูกใจหน้าแฟนเพจนะครับจะได้ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับโอเคไปนะครับไปดูวิดีโอกันนะครับ หมุนมาด้านหน้าแล้วเนี่ยจอดรถได้4คันสบายๆนะครับชิดๆหน่อยนะ ช่วงยื่นเนี่ย ช่วงยื่นนี้นะครับไม่เคยมีใครถามช่างโรจน์มาเยอะขนาดนี้นะครับช่างโรจน์ก็เลยดูให้ละกันนะครับเอาไปเหล็กบีมด้วย ก็ เข้าท่านะครับเข้าท่านะครับถ้าเป็นเหล็กบีมเนี่ยพอทำได้นะถ้าเป็นโครงถักนี่ลึกกว่านี้นะครับ3 เมตรนี่ต้องมีลึก1 เมตรนะครับ โครงหลังคาพี่เปิ้ลจะไม่ได้อารมณ์แบบนี้นะครับถ้าพี่เปิ้ลบอกเอาเหล็กบีมเนี่ย ทำได้นะครับพอไปใส่กับรูปที่พี่เปิ้ลให้มาแล้วก็ ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ก็โอเคนะครับมาดูราคากันนิดนึงนะครับหลังคาที่จอดรถปลายยื่น3 เมตรเลยนะครับเหล็กก็มี2ขนาดเท่านั้นนะครับเป็นเหล็กบีมกับเหล็กรางน้ำนะครับเมทัลชีทอยู่ที่55ตารางเมตรนะราคาค่าวัสดุอยู่ที่ประมาณ 119,000 นะครับก็ประมาณ 120,000เลยนะพื้นที่ของหลังคานะครับ47ตารางเมตรนะครับค่าวัสดุอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทต่อตารางเมตรนะครับก็โอเคนะพอบวกค่าช่างไปแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะมีสัก 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับเดาๆเอานะเดาๆเอานะครับก็น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับนี่ยังไม่รวมค่าฐานรากนะครับอย่างที่บอกนะฐานรากเนี่ยช่างโรจน์แนะนำให้ ขยับออกมาเลยนะครับไปทำสำรวจใหม่นะทำเป็นฐานรากไมโครพายเสาเข็มไมโครพายเลยก็จะดีนะครับถ้าหลีกเลี่ยงปัญหาการเกยการหนุนที่บอกไว้ในขั้นต้นนะครับเกิดว่าโครงหลังคานี่มันยุบลงไปนะเดี๋ยวมันจะไปเกยมันจะไปหนุนกันนะครับเดี๋ยวมันต้องมาซ่อมกันอีกนะครับก็ให้ไปสำรวจใหม่เจาะเสาเข็มกันใหม่เลยน่าจะดีกว่านะครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับฝากคำถามไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับหรือว่าเข้าไปหน้า Facebook Fanpage นะครับกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจนะครับกดถูกใจที่หน้าแฟนเพจนะครับแล้วก็ inbox คำถามเข้าไปได้นะครับช่างโรจน์ก็สามารถถามตอบไปได้ในนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นโครงหลังคานะครับของพี่เปิ้ลนะขนาดใหญ่พอสมควรนะปลายยื่นพอสมควรเลยนะครับก็สรุปอีกทีนะครับถ้าพี่เปิ้ลโชคดีไปสำรวจเจอฐานรากเก่านะครับก็เจาะพุกเหล็กเจาะอะไรก็ให้ดูดีๆนะครับฝังพุกให้ไปโดนฐานรากนะครับระยะฝังเนี่ยให้ไปอยู่ในฐานรากนะครับอย่าให้ไปอยู่ในพื้นที่เทดัดๆเอาไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวโครงสร้างมันจะถอนมันจะล้มลงมาข้างหน้าได้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีแรงถอนนะครับอย่าลืมนะครับแชร์ให้เพื่อนๆหรือท่านผู้สนใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้โครงสร้างแค่อย่างนี้นะครับหรือว่ามองโครงสร้างหลังคาที่จอดรถแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ